สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องตกปลาต้อง
ใจเย็น
อันนี้อยู่กับน้อง
สีร่องครับ
สีร่องนะครับ พี่ชายกาวินเปรี้ยนะ วันนี้เรามาตกกันที่ครัวบึงทองนะครับ ที่บ้านบึงชลบุรีนะ อันนี้ก็ปั้นผสมลำไป อันนี้ผมใช้ลำผสมขนมปังนะครับ ลำนิดหน่อย ขนมปังเยอะๆครับเพราะบ่อนี้หลักๆก็จะเป็นสวายนะครับ มาตกเล่นเนาะ เกี่ยวด้วยอะไรอะไรเกี่ยว ใช้ขนมปังเกี่ยวเหมือนกันนะครับ รอดูผลงานต่อไป มาแล้วครับ มาแล้วตัวแรกดูกันว่าจะได้ปลาอะไร ปิดเบรกกว่านี้หน่อย ปิดเบรกหน่อย ยืนตรงๆ เดินทางนี้ ให้น้องสีร่องเขาจัดการนะครับ วันนี้ตัวผมปวดแขน ปวดมากจะพาน้องเข้ามาเล่นครับ รอดูกัน เข้ามาทางนี้หน่อย เออตรงนั้นแหละ เออเอาให้ขึ้น ตัวไม่ใหญ่มากหรอก ยืนตรงๆ อย่าก้มนั่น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 ดึงขึ้นมาเลย ปิดปิดดิ ปิดดิ ยกขึ้นมาเลย ยกดีๆ เดี๋ยวเบ็ดหัก อ๋ออ๋อ ได้ครับตัวแรกตัวแรกผลงานน้องสีร่องนะ ไปไปปล่อยลงน้ำค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย เออแม่แข็งแรงครับแข็งแรง รอลุ้นตัวต่อไป ยืนตรงๆ เปิดหน่อย อย่าปิดแน่น ปิดหน่อย ปิดหน่อย มันไม่ได้ตัวใหญ่เลยขนาดนั้น ตัวที่สองครับ ตัวที่สองดูกันจะขึ้นน้ำได้ไหมเดินไป เดินตามไป เสียงอะไร ค่อยๆ ค่อยๆ ทำไมมันเสียงอะไรน่ะ มาครับ ยกขึ้นมา โอเค อันนี้ไซส์ 3 ไซส์ 3 มาตัวที่สองครับ อันนี้ไซส์ 2 กว่าถึง 3 นะ จัดไปตัวที่สองของน้องสี่ร่อง รอดูผลงานตัวต่อไป เอา วัดยืนตรงๆ เลย สี่ร่องนี่ต้องพัฒนาอีกเยอะครับ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ว่างมาตกเท่าไหร่ นี่อัดปลาสวายตัว 2-3 โล บางทีก็บ่นเมื่อย บ่นปวดหลังครับ แต่ก็ธรรมดาครับ ต้องค่อยๆ พัฒนากันไปเนาะ ดูกัน ดูกัน อัดขึ้นมา มันตัวแค่นี้เราจะไปอะไรกับมัน มันไม่ใช่ 20 โล 30 โล 100 โลซะเมื่อไหร่ นั่นนะ นี่มันอยู่หลัก 3 4 5 เท่านั้นแหละ ตัวนี้ก็ประมาณไม่เกิน 4 โล ยก ฟ้าบ นี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่ได้นับ
ที่สี่แล้วนะ
สี่แล้วเนาะ
ใช่
เพราะว่ามันมีทั้งที่ถ่ายกับไม่ได้ถ่ายด้วย จับขึ้นมา สุดยอด อื้อหือ สุดยอด ตัวนี้ก็ประมาณ 3 โลกว่าๆ นะ ไป ปล่อยลงน้ำ เป็นไงวันนี้สนุกไหม
สนุกครับ
ได้อัดเลยนะแต่ต้องไปฝึกอีกเยอะนะเราอะ
ใช่ ใช่
ตัวแค่นี้บ่นปวดหลังแล้ว แล้วก็ตามนั้นฝาก นะๆก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเนาะช่องตกปลาต้องใจเย็นเนาะช่องเล็กๆจะทำเพื่อความสนุกเนาะให้เด็กๆได้ตกปลากัน วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ